ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้ โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสเจอแม่บัวนะครับผม มาจะสอบถามแนวทางของแม่บัวนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์แนวทางของแม่บัวนะครับว่าแม่บัวฝันแม่นจะเป็นแบบไหนเข้ามากี่งวดแล้วแม่หรือว่าหลุดมากี่งวดแล้วครับผม
หลุดมาสองงวดบ่หึ
หลุดมาสองงวดเนาะ
จ้ะ
เอาหลุดก็ว่าหลุดเนาะแม่เนาะเข้าก็คือเข้า
แม่น จ้ะ
ครับเราตีแผ่ความจริงนะครับผม
จ้ะ
งวดนี้จะมาทวงแชมป์คืนนะครับเนาะ
อาจจะเป็นอาจจะได้เนาะ
ครับผม
ให้แนวทางไปตัว
เอามา ครับผมวันนี้เราจะมา ย้ำแนวทางของแม่บัวนะครับผม แม่บัวจะขอทวงแชมป์คืน เลขลอยมาอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ฝันว่ามี ผีมาบอก ผีคนแก่ผู้ชายมาบอกนะครับเนาะโอเคแนวทางจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่บัว โอ้ย เป็นจังไดคือว่าฝันคักฝันแน่แถฝันว่าจังไดค่ะ
ฝันว่าได้ไปจับกบ
อืม
แม่บัวตี
เอ้า ฝันจัง
จับจังได
95
อันไปไต่กบบ่คือได้จับ
ฝันว่า กบมันเต้นไปแม่บัวแนมอยู่นะว่ามันสิไปอยู่ไสมันต้อง
เอายามเว้นถึงยามคืนครับ
กลางเว้นกลางคืนตัวเนาะฝันเนาะ
กลางเว้นนี่บ่ โอ้นอนฝันยามเว้นตัวนี้
โอ้ฝันกลางเว้น
ฝันอยู่ฝันกินฝันกลางเว้น
โอ้เพิ่นมีโอกาสนอนเว้น
นั่งรถไปฝันไปวะครับ
ค่ะ หลับไปนำทางเลยนี่ซ่อมเบิ่ง ค่ะฝันว่ากบตัวใหญ่บ่ค่ะ
โอ้
ตัวใหญ่
อยู่บ้านเจ้าของบ่ครับอยู่บ้านเจ้าของ
อยู่บ้านเจ้าของ จ้ะ
อยู่บ้านเจ้าของ
มันมุดน้ำไปแม่บอกว่ามึงสิไปหยุดตอนไหนแล้วกูบ่นำมึงดอกว่าซั่นมึง
ฝัน โอ้
หยุดจนได้กบตัวนั้นน่ะ
อื
แม่บัวย่างไปจับเอาเลยไปจับโซ่ขึ้นมาจั่งซี้น่ะความฝัน
ม จับจักมือ
มือเดียว ก็เลยสิตี995เนาะ
อืม อืมแม่นอยู่ค่ะ
เอา จับกบนี่มัน 95ติ
จับอกก็เก้าหาตั้งกบก็เป็นเก้า
เอ้า
มือก็เป็นหา
จับมันบ่มัน7ติ
แล้วแต่สิตีเนาะ
โอ้แล้วสิตีบ่
แล้วแต่สิตีใส่ FC กัน
คันว่าเอามือหานิ้วไปกำกบนี่มันสิแม่นอยู่ดิแต่ว่าจับนี่ติแปลว่าจับ
แม่น ว่า 79ก็ว่าเนาะตีใส่กันเนาะ
เออ
อืม
นั่นแหละ
เออแล้วแต่เพิ่นสิมักเนาะ
อืมแม่นบ่
เออ
790ตัวสามตัวได้เลย
เออ
เออแล้วแต่สิมักเด้อบัดนี้ตีซอย
อืม
อ๋อ
กันเด้อ
จับมือเดียวเหรอครับ
แม่น
จับมือเดียว
เขา790 795บอก
790
เออมัน 795
ปกติแม่บัว
795 ดิ
โอ้ 795
เออ
เคยจับ
ตัวแม่บัว
795
นี่มันเป็นเจ็ดดีเนาะ
เออจับเป็น7
อืม
เออ
สุดตีนกปีอันงวดว่าหันก็ตีถือดิเจ็ดไอ้จับนกสามตัวเนาะ
เออ เออ
อืม
ถือเป๊ะเด้
795
เออ
อืม
แม่น
นั่นแหล้ว ไปว่าตั้งแต่เอาเต้าหาใส่หลายก็
ก็เอาใส่นำกันโลด
เลยไปตัวหนึ่งอีก
กำไว้จังสี่ก็เป็น 90ก็ได้เด้
กำก็เป็นเก้าอีก
เออ90ก็
มือก็หาอีกจับ
เออ
อืม
ก็เจ็ดอีก759โอ้สามตัวเลยพี่ครับบัดนี้
เออ แม่บัวแปลเป็นตัวใดค่ะ ตัวเดียวกันบ่
แม่นแม่นตัวเดียวกัน
อืม
อืม
แต่ว่าแม่บัวเคยเห็นจับนี่มันเป็นเจ็ดเนาะ
ค่ะค่ะแม่นเป็นเจ็ดก็ได้แล้วแต่
แม่นแม่น สุฟันจับอันนกสามตัวแม่นบ่
อืม
จับมาหั่นแม่บัวตีจับเป็นเจ็ด
อืมเป็นซอง
ถือเป๊ะเลยงวดนั้น
อืม บัดนี้อัน ฝันรอบเดียวนี่บ่ค่ะ
ฝันรอบเมื่อคืนนี่ฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นตายแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นมานั่งโศกัน แม่บัวก็สิตี90นั่นแหล้ว เพิ่นตายเนาะ
90 โอ้เพิ่นมานั่งโซกันผู้เฒ่ามาหลายคนบ่ค่ะ
แม่น มาสองคนนี่ครับ
สองคน
เพิ่
เอ้า20
นมาเว้ากัน
20 90คือกันแน่เนาะแม่บัวอืม
แม่นคล้ายๆกัน
ค่ะ20แม่บัวก็มักกันบ่
แม่น
ค่ะ ผู้เฒ่ามาโซกันแต่ว่าเพิ่นตายไปแล้ว
แม่นซุมตายแล้วมันสู้กัน
อืม ก็เก้าผู้เฒ่าเป็นเก้าบ่ค่ะ
ตำราเป็นจั่งซั้นล่ะเคยแม่บัวเคยตีจั่งซั้นล่ะ
เนาะ อืมแม่บัวเคยฝันว่าออก90คือว่าถ้าฝันเห็นผู้เฒ่านี่ต้องได้ก็เป็นเก้า
แม่น เพิ่นตายแล้วเดะ
อืม ตายก็เป็นศูนย์บ่ค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นก็เฒ่าหมดเนาะ เพิ่นนั่งเว้ากัน
อืม
โสกันอิหยังบุเมื่อคืนงุ่มๆอยู่ แม่บัวก็เอ้าแล้วกูสิตีแม่น90นี่ล่ะว่าซั้นเดะ ให้แนวทางเนาะ
ค่ะ
ให้แนวทางจั่งซี้ ไป
ค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาคอมเมนต์มาได้ว่าเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
พิจารณา แม่น
แต่ว่าคาใจกบอยู่ค่ะบางท่านก็ตีเป็นเจ็ดบางท่านก็ตีเป็นเก้า ค่ะ
กบนี่มันเป็นเก้าอยู่แล้ว
เฮาจับนี่เนาะ
จับก็เจ็ด
เป็นห้าก็ได้เป็นเจ็ดบ่
จับนี่เจ็ดน่ะคือจั่งเพิ่นว่านั่นล่ะ
อื มค่ะ เป็น795ก็ได้ ค่ะงวดวันที่1 เมษายน 2565เด้อค่ะ ท่านผู้ชมทั้งบ้านกับพิจารณาเป็นแนวทางป้าบัวมักงวดนี้
เอามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
90 95 20ฮะ
เบอร์โทรบ่ถูกเบอร์โทรบ่ถูก เบอร์โทรบ่ถูก
เบอร์โทรบ่ถูกบ่เอาบอกเบอร์โทรใหม่หน่อยค่ะ
4729บ่แม่น39ดิ
เอาคือ
4729
บอกสองยังเอาสาม
ติ ห่วยสิบ่มาสามซะบ่บาดนี้29เด้อพี่น้อง29เกียบโทรไปตกทางใดเด้อเนาะบาด 0807584729โอ้เปิดโทรป้าบัว
บัดนี้เลขของแม่บัวมักนี่มักตัวใดครับ
มากที่สุดคือไอ้90เด้อค่ะ
90
มักแห้ง
จ้ะ
ค่ะ
90นี่มาจากผู้เฒ่าตาย
จ้ะ
บาดนี้20มาจากไสครับ
ลงไปอีกจักหน่อยนะคะแม่บัว
20 นี่แม่บัวเก็บเงินขาดได้
เก็บเงินขาดได้
ก็เลยมักนำกัน
โอ้เลขท้ายมันขาด
จ้ะ
ครับผมผู้เฒ่าตายสองคนหมด
ผู้เฒ่าตายสองคน
ผู้เฒ่าตายสองคนอีก
อืม
อืม
คือว่า290ซะซั่น
ผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชาย
โอ้
ผู้หญิงดิ
ผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงไม่เป็นไรตายแล้วนะครับเนาะ 920
อืม
อืม
เอาเป็นไปได้เอาอย่าตีหลายครับว่า FC ครับเอาสองตัวพอแล้วครับ
อืมนี่แหละครับ
ตีไปหลายมันหลายโพดครับ
บ่ออกหลายไปแล้วหรอ
บ่ออกหลายไปนั่นออกตัวเดียวโคโลคือของพ่ออูดนี่แหละครับ
แล้ว 95
หน่อยเงือกๆเน้นๆ
59
กบ
ที่
อืม
อืม
5995จับ กำกบกบมันอยู่ท้าย มืออยู่กลาง จับมันอยู่หน้า จับกำกบ
ที่หลายสุด
เอาตัวนี้แหละเนาะครับเนาะ
เอาตัวนี้ล่ะค่ะตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้แหละครับ FC ครับ
ตีไปตีมามันงงไปหนา
ตีไปตีมางงครับ FC ครับ
เอาแม่บัวมากนี่ละค่ะ90 9 795 95กับ 20บ่หลายตัวได้แล้วเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
จ้ะ
ค่ะเบอร์โทรกับ 0807584729ไปหลงเขียน39บ่แน่เด้อ
อืม บ่แน่จักอันจักอย่างของที่บ่แน่นอน
<laughs> ค่ะโทรมาบอกแม่บัวก็ได้ว่าตีเป็นตัวใด เนาะ
อืม
อาจสิตีบ่คือกันถ้าบ่มั่นใจตีซอยกันได้อเนาะแม่บัวทั้งเทื่อก็ได้เนาะ
แต่บ่มั่นใจเนาะ
แม่น
ค่ะงวดวันที่1 เมษายนเด้อค่ะ 2565
บางครั้งก็ อาศัย อาศัยคนมีเส้นตีช่วยกัน
แม่น
ครับ FC ครับ อันอยู่ทางนั้นแหมคือบ่เห็นมันอิหยังนั่น
หือ
โอ้795ติ
สามตัวเด้
สามตัว795
อืม
คือตั้งห่างหมู่หลายเลยบ่เห็นติ
ค่ะกบเป็นเจ็ดเป็นเก้าก็ได้จั่งซี้นะจับก็
อ๋อนี่มันเป็นลงเขียน 759บ่
เออ
เป็นเจ็ดเพิ่นว่านะ
เอาพ่อก็เขียน
โอ้เขียนมาคือหมู่บัด
ก็เลยตีช่วยกัน
759คือกันบ่เป็นหยังกลับให้ตัวเดียวกันกลับเอา
ต้องเขียน 759
เอา
เนาะสลับ
อืม
ติ
เอา
กลับเอา
ซับเอาติ
สลับเอา
กลับเอา อืม
โอ้ทางนี้เขียน795พี่น้อง
อืม เออ
ถูกแล้วล่ะเลขน่ะ
มีนำกันเขียนเครื่อง
อืม ยังไง
ถูกแล้วเลขน่ะ
ถึกแล้ว
ถูกแล้วโอ้โธ่
มีคนเขียนผิดเขียนถูกอยู่นี่
เออมีเขียนผิดเขียนถูกเออ
ถึกแล้วว่าติ
<laughs> ถูกแล้ว
เขียนถืออยู่เขียน
อืม
เพิ่นให้กลับไปกลับมานำเพิ่นว่า
คนละตำแหน่ง
กลับไปกลับมานำกลับ
759 795เพิ่นนะ
เอาครับ FC ครับนะ
แม่บัวมัก90บ่ค่ะ
จ้ะ
มักแห้ง
มัก90
แม่บัวนี่90นี่มักเป็นเลขล่างข้างบนครับ
อืม
เอาถึงเอาบนล่างโลด
โอ้แม่บัวนี่มักขึ้นบนลงล่างพร้อมนะครับเด้อ
<laughs> เออ เอากับวันนั้นที่เฮาให้แนวทางเพิ่นเนาะ
โอ้ให้แนวทางไปซื้อ
อืม
เออ
นะครับเนาะว่ามันสิมักล่างอย่างเดียวนะ
<laughs>
บ่กล้าเน้นปานนั้นเดี๋ยวสิ
จักสิมาบนมาล่าง
บ่กล้า
ถูกล่องโขง
ว่าติ
บ่กล้า
ค่ะ
<laughs> แนวเฮาให้แนวทางเนาะเฮาก็บ่รู้คือกันเนาะ
ครับ
ผู้หมุนอยู่บางกอก <laughs> ผู้บอกอยู่อุดร <laughs> เออ
โอ้ยแม่นอีหลีครับ ผู้บัวเขาอยู่ไกล
ค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะป้าบัวชอบนำป้าบัวก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะแต่
ให้ ครับ
ครับ
ว่าบ่สนับสนุนในการเล่นการพนันเด้อพี่น้อง
ครับ ครับไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้นะครับ เอานอนหงายไว้ก็ได้
ค่ะ
เอานอนหงายไว้หั่นก็ได้เออเอา
พิจารณามักจังเอาเนาะแม่บัวเนาะค่ะ
อืม
แม่น
บ่มักเข้ากับพานค่ะ ค่ะกราบขอบบุญขอบคุณแม่บัวหลายๆที่ให้เกียรติทางช่องมาสัมภาษณ์เอาแนวทางเด้อค่ะมื้อนี้เด้อขอบคุณค่
ครับผม
คร
คร
ค่
ับส
ะ
ับขอบคุณแม่
วัสดีครับ
ะ
บัวครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีมาได้ยกมือไว้
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่บัวนะครับ ผมได้ขอยืมนะครับแม่บัว
ไอ้ผู้
ครับผมก็มีนะฮะ90 95 20 795 759นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ส่วนเลขที่แม่บัวเน้นๆก็คือ 90 นะครับผม ถ้าชอบกับแม่บัวก็ไปหาหยิบลอตเตอรี่ได้นะครับผม นี่นะฮะ 90 95 20 795 นะครับ เบอร์โทรก็ 0807584729 นะครับ สามารถโทรหาแม่บัวได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณแม่บัวนะครับที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ความฝันแนวทางตัวเลขมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ